สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าขอมาปิดฉาก California University รอบ 2 แล้ววันนี้จ่าขอตอกตะปู ปิดลง เผาทิ้ง แล้วก็ให้มันหายไปจากโลกนี้นะครับ กับกรณีข่าวนี้ คือ จ่ารักอเมริกา จ่ารักประเทศไทย แต่จ่าก็อยู่ในอเมริกาและเป็นทหารให้กับอเมริกา และจ่าก็จะไม่ ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอีก ในกรณีอย่างเช่น ประเทศไทยจะมีคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ปลุกระดม ให้คนเกลียดอเมริกาอย่างเช่น อเมริกาจะไปตั้งฐานทัพ อเมริกาจะบุก อเมริกาแทรกแซงอเมริกาอยู่เบื้องหลังอเมริกานู่นอเมริกานี่เมื่อมันไม่เข้าทาง แต่ดัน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 ส่งลูกส่งหลานมาเรียนอเมริกาเพราะมันจบนอกมีเครดิตดีดูดี โอ้ยจบนอกจบอเมริกา จบสูงจบดูจบดีก็ส่งมาเรียนนะครับ แล้วในกรณีนี้เนี่ย ถ้าจบมหาลัยธรรมดาก็ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกแต่มหาลัย California University เนี่ยมันพิสดารนะครับ และมันเป็น California University ทิปแล้วกัน มันไม่มีอยู่จริง และผมจะมาใช้เหตุและผลอธิบายให้ทุกท่านได้ทราบว่า มันคืออะไร นะครับ ก่อนอื่นที่จ่าจะเข้าไปอธิบาย California University ทิปเนี่ย จ่าขอพูดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับว่า ตอนนี้จ่าดำรงตำแหน่งนะครับทำงานให้กับกองทัพอเมริกา และจ่าก็ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เพราะจริงๆแล้วจ่าไม่ค่อยจะพูดเรื่องงานตัวเองให้ เดี๋ยวจะพูดเหมือนว่าโอ้ยไอ้นี่โอ้อวดเป็นทหารแค่เป็นประทวนกระจอกกิ๊กกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกก๊อกนะครับ มาโอ้อวดทำไม แต่จริงๆแล้วเนี่ยจ่าอยากจะพูดจ่ารับผิดชอบประมาณครึ่งหนึ่งของแคลิฟอร์เนีย ครึ่งหนึ่งของแคลิฟอร์เนียใหญ่ไหมใหญ่ครับ เพราะว่าแคลิฟอร์เนีย กับประเทศไทยนะเทียบกันแล้วประเทศไทยใหญ่กว่าแคลิฟอร์เนีย นิดเดียวนะครับไม่มากสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งหนึ่งของแคลิฟอร์เนียก็เท่ากับครึ่งหนึ่งของประเทศไทยที่จะดูแลรับผิดชอบ จะรับผิดชอบอะไรเหรอเขาเรียกว่า EPDS นะครับเป็นตำแหน่งที่ ทำงานให้ตรงกับผบ.นะครับ ของหน่วยของจ่านี้จ่าเป็นคนรับคนเข้าทหาร และเราจะตรวจสอบเอกสาร เราจะตรวจสอบเรื่องประวัติ กรณีคดีต่างๆนะครับ แล้วเราต้องอ่าน ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ น้ำหนักส่วนสูงเราต้องส่งให้เขาไปหาหมอ และสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า เรารับผิดชอบเรื่องโรงเรียนครับ เพราะว่าเราต้อง verify วุฒิต่างๆ โรงเรียนต่างๆ ที่พวกน้องๆเข้ามาสมัครเนี่ยเขาจบมาจากไหนโรงเรียนอะไร และรู้หรือไม่ว่า เรามีสิ่งหนึ่งเรียกว่า School National Directory School National Directory ก็คือ list ทุกอย่างโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนพิการโรงเรียนนู่นโรงเรียนนี่เรามี list ทุกอย่าง เรามีทุกอย่างแล้วก็ไม่ใช่แค่ตรวจ list อย่างเดียว ผมนะ ผมหมายถึงตัวผมนะ ผมรับผิดชอบ เรามีการตรวจสอบเอกสาร transcript ทุกอย่างมี seal ไหม transcript ตัวเนี้ยถ้ามันมาเนี่ยมันต้องมีข้อมูลยังไงบ้าง ต้องมีอะไรบ้าง ต้องมีที่อยู่ ต้องมีปีนี้ ถ้าปีนี้มันมีอะไรพิเศษไหม คือนี่คือตำแหน่งของจ่าที่จ่าดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมปล่อยให้กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งใช้เหตุผลบ้าๆบอๆว่ามันไม่ได้อยู่ในสมาคมไม่มีครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันทำไม มา ปิดฉาก เราไปตอกตะปู ปิดโลงศพ แล้วก็เผาทิ้งไปเลยครับ California University 1 Parchment นะครับ อเมริกาได้ shift ทุกอย่างเป็น e transcript มันไม่อยู่ในระบบเหมือนบ้านเรา หรือว่าสมัยเมื่อก่อนอเมริกาก็เป็น transcript แล้วก็ใส่โฟลเดอร์เก็บไว้ แต่ตอนนี้มันกลับมาเป็น e transcript หมดแล้ว ทุกโรงเรียน e transcript ผมรู้ทันทีเลย ไม่มีทหารคนไหนเล็ดลอดผมได้ ที่จะเอาคนเข้ามาแล้วไม่บอกว่าไม่มี transcript ผมบอก you ไปเลย Parchment ทุกอย่างบรรจุข้อมูล พี่ที่พาจบ Harvard ที่พามาอยากได้ transcript Parchment ครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อโรงเรียนลงไปนี่ แล้วก็ใส่ข้อมูลตัวเอง ส่งไปถึงเมืองไทยสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไหนก็แล้วแต่ครับ พิมพ์เข้าไป 98% 99%ทุกโรงเรียนอยู่ในข้อมูลนี้หมด Parchment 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 เนี่ยประมาณนี้แหละ อยู่ตรงนี้หมด มันหนีเล็ดลอดไม่ได้ โรงเรียนทุกโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นมัธยม ยิ่งมหาลัย ตรงนี้มีหมดครับ ลองพิมพ์ดูครับ พี่น้องที่อยู่ไทยไม่เชื่อ ลองเข้าไปดูครับ หลับตาแล้วก็เลือกมหาลัยเลยว่ามหาลัยไหนก็พิมพ์ชื่อเข้าไปขึ้นมาหมด ก็ใส่ข้อมูลตัวเองปุ๊บปุ๊บปุ๊บ database มันอยู่ในนี้หมด จะมาบอกว่าเฮ้ยโอ้โรงเรียนพิเศษไม่ได้อยู่ในนี้มันไม่ได้ครับ ก็มันไม่มีอ่ะก็มันไม่มี มันไม่มีพิมพ์ยังไง มันก็ไม่มี มันก็ไม่มีไง อันนี้คือตัดปัญหาไปนะครับโรงเรียนมีไม่มี เดี๋ยวมาดูอันที่สองครับ อันที่สองนี่ผมใช้เอกสารข้าราชการทหารนะครับ นี่คือความรับผิดชอบของผมนะ ผมเป็น supervisor ที่แม้กระทั่งชั้นประทวนมาเอ้ยชั้นสัญญาบัตรมายุ่งกับงานจ่าตรงนี้ไม่ได้ เพราะจ่ารับผิดชอบตรงนี้ทำงานตรงให้กับผบผู้บังคับบัญชาของหน่วยของจ่าที่ทำงานรับคนเข้ามาเป็นทหาร เรารับผิดชอบทุกอย่างเรามี tier 1 high school tier 2 high school tier 3นะครับ school policy grade completed นะครับ แล้วก็ school directory เห็นไหม school directory นะครับ แล้วก็ on site visit of schedule and program verification and validate education requirement อีกครั้งครับ verification ตรวจสอบนะครับ and validate make sure ว่ามัน current และมันไม่ outdate ไม่อะไรประมาณนี้นะครับ of education requirement official transcript นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูกัน official transcript ต้องเป็นยังไงบ้างนะครับ failure to graduate คือประมาณนี้ครับ ขอบอกเลยว่า เคสกรณีนี้เนี่ย คุณไม่รอดหรอก เพราะคุณคุยกับ expert อยู่ครับ expert ของเจ้าหน้าที่ไม่ใช่มโนครับผม ไม่ใช่เป็น expert ทิปนะครับ แต่นี่คือสายงานของผม และผมจะไม่ให้ผู้หวังไม่ดี หรือว่าผู้ที่ทำผิดแล้วทำผิดแล้วก็จะ get away of this. No, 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 no. อันนี้หน้านี้นะครับ มาจากเอกสารข้าราชการของจ่าเหมือนกันครับ Official transcript ครับ list date entry into high school and date นี่คือการตรวจสอบ transcript ว่ามันจะเป็น real ยังไงนะครับ เรามีทุกข้อนะครับ evaluate classroom attendance detected invalid or malfunction diploma นะครับ When an applicant tiers level evaluated is required, an official of certified copy of the applicant transcript shall be evaluated. Diploma alone is insufficient to determine tier status. Transcript must meet all of the following criteria. แปลว่าอะไรนะครับ คือบางครั้งเนี่ย เราได้ diploma มา เราก็จะเอาไปเทียบกับ school directory นะครับ national directory พอมันไม่อยู่ในนั้น หรือว่ามันเป็น tier ที่มันไม่เข้า tier หรือว่าเป็นโรงเรียนออนไลน์ โรงเรียนแบบสร้างขึ้นมาเองนะ ในกรณีนี้ก็ California University ก็คงไม่ได้อยู่ในนั้นเลย เพราะว่ามันไม่ใช่โรงเรียนอยู่แล้วนะครับ ก็แล้วก็พอมันไม่เจอเนี่ย เราก็จะมีวิธีบอกว่า เฮ้ย you คุณไปเอา transcript มา เพราะว่า diploma ของคุณเนี่ยมันแปลกๆ มันตุตุยังไงไม่รู้ไปเอามา แล้วพอได้มาเราก็มีทุกอย่างเลยที่เราต้อง list ดู ดู seal ดู verify ดูใครเขียนเคิร์กที่อะไรต่างๆ โอ้ นี่คืองานสายตรงของผมครับ ผมไม่อยากจะโอ้อวดเลยครับ ครึ่งประเทศไทยครับ ความรับผิดชอบของผม อันนี้คือสายงานผมเลยครับ สายงานผมเลย เดี๋ยวดูอันนี้อันสุดท้าย อ่ะ พี่น้อง Verification and validate of education requirement นะครับ Applicant must demonstrate education eligibility for enlistment by providing recruiter official education documents. Recruiter official providing เขาต้องเอามาให้นะครับ ผมพูดเรื่องนี้ไปทำไมเหรอครับ ผมเห็นพี่ๆทนายแล้วก็ด็อกเตอร์สองท่านนะครับ ก็บอกว่าเอกสารนี้เอกสารนี้เป็นอย่างนี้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  ผมจะบอกว่า โอเคใช่ครับ สิ่งที่คุณมีอยู่ในมืออาจจะมี seal ทุกอย่าง แต่คุณมีข้อมูลเหล่านี้หรือเปล่า ที่ตรวจสอบเอกสารจริงไม่จริง ใครทำหรือเป็นเอกสารทิพย์หรือเป็นเอกสารที่สร้างกันมาเองแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงอ่ะคุณมาดูคุณไปแล้ว คุณไม่ได้ให้ทางเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ส่งมาให้ผมสิครับ ส่งมาให้ผมสิครับ แล้วผมจะชำแหละให้ดู หยุดเถอะครับ หยุดเถอะครับ เมืองไทยเจ็บพอมากแล้วครับ อย่าเล่นละครอีกเลยครับ อย่าเล่นละครอีกเลยครับ หยุดเถอะครับ หยุดใช้อเมริกาเป็นเครื่องมือได้แล้วครับ พอไม่เข้าทางก็ปลุกระดมให้คนเกลียดอเมริกา พออยากจะให้ตัวเอง upgrade upscale ก็บอกว่าจบอเมริกา พอเถอะครับ พอ ผมจะไม่ให้มันเกิดขึ้น ผมจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก